สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูพี่น้อย
สวัสดีค่ะคุณพี่เล็ก
ค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะ ครูพี่น้อยและครูพี่เล็กนะคะ จะพาเด็กๆไปพบกิจกรรมอะไรคะครูพี่น้อย
เคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ
ค่ะและในวันนี้กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ มาในบทเพลง
มาในบทเพลง
ดอกไม้กับตะวันค่ะ
กับตะวัน
เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ค่ะ
โอ้เจ้าดอกมะลิเจ้าตื่นหรือยัง
จากดวงตะวันฉันกำลังผลิบาน
ดอกกุหลาบเจ้าเอ๋ยตื่นเช้ารังเธอเช่นกัน
จากดวงตะวันจะดื่มน้ำค้างวันใหม่ ดวงตะวันดวงตะวันทักทายดวงตะวันทักทายดอกไม้แต่ดวงตะวันท่านไม่เคยทักทายดอกกุหลาบเดินสายท่านไม่เคยทักเลย
โอ้เจ้าดอกมะลิเจ้าตื่นหรือยัง
จากดวงตะวันฉันกำลังผลิบาน
ดอกกุหลาบเจ้าเอ๋ยตื่นเช้ารังเธอเช่นกัน
จากดวงตะวันจะดื่มน้ำค้างวันใหม่ ดวงตะวันดวงตะวันทักทายดวงตะวันทักทายดอกไม้แต่ดวงตะวันท่านไม่เคยทักทายดอกกุหลาบเดินสายท่านไม่เคยทักเลย